สวัสดีครับ เราตอนนี้อยู่กับเกม นี่มันคือเกม Attack on Titan เวอร์ชัน3มิตินะ อันนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่เลยนะ ก็เล่นได้แล้วแค่1วันเท่านั้นนะ ของเมื่อวานแล้วก็เพิ่งมาเล่นวันนี้อีกรอบหนึ่ง โอเคฮะ มาเล่นกันเลยฮะ ก็กดการ control ก็เหมือนพวกเกมยิงปืนนะ ก็กด W S I เลยเนี่ย แล้วถ้าการปล่อยพวกเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติก็ให้กด ไอ้ spacebar นะฮะ แล้วถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปตรงไหน มันก็จะยิงไปทางนั้นนะฮะ โอเค ไปกันเลยฮะ ถ้าการฟันก็กดคลิกเมาส์ซ้ายนะฮะ ไปฟันแม่ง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  ฟันแม่ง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 ฟันเจาะเจาะเจาะฟันแม่ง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  นะฮะโอ้โหเสียงแบบประกอบมันจะไม่มีเสียงเท่าไหร่ฮะ มันจะเป็นเสียงฮาเลลูยา อันนี้ผมใช้แบบ แบบใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติแบบติดตามนะฮะ โดยการที่เดี๋ยวผมเดี๋ยวขอให้อันนี้ก่อนอันนี้ต่อยนี่เฮ้ยต่อยนี่ต่อยนี่ต่อย อี โอเคฮะจากการกด E อ่ะกด E ปื๊ดเนี่ยอ่ะสมมุตินะ นี่ เดี๋ยวถ้ากด spacebar มันจะยิงสองอันแล้วมันก็จะเดี๋ยวกดค้างเลย เดี๋ยวลืม นี่นะฮะถ้ากดครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นการแบบยิงแล้วก็ปล่อยนะฮะแต่ว่าถ้าการกด E แล้วกดค้างจะเป็นการอยู่นิ่งๆอยู่ตรงนี้ ถ้าจะช่วยก็แค่กด Q ด้วยมันจะเสริมช่วย แล้วแต่คนถนัดนะฮะผมก็ถนัดสองแบบนะฮะ ถ้าอยากจะบินแบบสูงๆนะผมมีวิธีฮะให้คุณกับกด Q กับ W พร้อมกันเอ้ย E กับ Q พร้อมกันนะฮะจะเป็นเนี่ยต้องตายติดนั่นแหละมันจะบินสูงๆเลยเนี่ยฮะ แล้วมันก็บินไปไกล ฉันไม่มองอะไร เราจะไปนรก บางทีไททันอาจจะบักแล้วก็ขี่คอก็เป็นได้ เป็นนมไม่ เฮ้ยฟันคอฟันคอฟันคอนั่นนะมันอะไร เจอฮาเลลูยาไปหน่อยฮะถึงกับสตันเลยทีเดียว เนี่ยบินไปอย่างนี้อู้ โอ้ยเลย นี่ ไกลไปหน่อย ไป เนี่ยฮะดูจากคะแนนตรงนี้ก็ได้เนี่ยค่าไททันก็เหลือ29ตัวดูนะไททัน60 เมตร มันขึ้นไปได้ไม่ได้นะบนวอลโรสนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูแล้วกัน โอเคหนึ่ง เอ๊ะ ไปเลยเอาไปเลยไป ก็บินนิดเดียวเองโอ้ นั่นดิ นี่ เสือไปเลย หนึ่งเป็นสองอันเลยไปเบยตรงนี้ไททันเต็มเลย ไททันชุมนุม ชุมลมไททันคนไรเพื่อนทุยผิด โอ้ย ยิง ไป ยิงดิไปแล้วไปแล้วไปไม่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  ไปเร็วหนีเร็วหนีมีคนสเปกมาเฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเฮ้ย เกือบโดนทับ เนี่ยขึ้นไปบนวอลรถไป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  ไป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 เนี่ยเอาให้ถึงเว้ย ไปวันนี้เฮ้ยวันนี้ไงนะท่านด้วย ไม่เจอกันนานเลย 5 ปี โอ้ โอ้ โอ้ใส่ฟัง นี่ ก็นี่ยังเป็นเวอร์ชัน demo ฮะเป็นตึกดินเหนียว โอ้ยบินโอ้ยโอ้ยปากไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโทรสคิดไปเอง นี่จิ้มไม่ได้ จิ้มแซ่ โอ้ฟินฟินเกือบฟินแล้วไง ฟันฟัน ไอ้หัวแม่งฟันที่หัว มิคาสะมาพร้อมกับการตัดผมให้คุณ กับมีดคัตเตอร์ โอ้โห เนี่ยเวลาตายก็เป็นอย่างเงี้ย เงือบ ไป ฉันไม่กลัวอะไร และฉันจะไปฆ่าไททัน จะฆ่ามันฆ่ามัน กูไม่ได้กลัวอะไรมึงใส่ฆ่ามัน กูไม่เคปล่อยมันไปเอ้ยกูไม่เคกูไม่เค เอ้ยกูไม่เค เออ เนี่ย โอ้โห นี่ ยับกระโดดไปเฮ้ยโอ้เฮ้ยจะวิ่งชูปากจมูกครับระวังมันตบระวังมันตบนะโอ้ยเกือบโดนแล้วไง ไปเร็วๆไปเร็วๆโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ กากเหลือเกินผม เมื่อกี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน demo ฮะ เนี่ยเกม Hunter ฮะ ดูได้มีกระสาเบลมาก เบลเบลคิดว่าคุณหล่อนะ สวยงามเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอด ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมมันเป็นเว็บของแบบเป็น demo มันเป็นของเว็บนะฮะมันต้องโยนใครที่มี Unity อยู่แล้วอ่ะนั่นแหละจะสามารถเล่นได้นะฮะ แต่ว่าใครที่ไม่มีก็ต้องโหลดก่อนนะฮะพอโหลดเสร็จแล้วก็ให้คุณกดเข้าเว็บใหม่อีกรอบนึงเพื่อเป็นการเล่นนะเพราะว่า เป็นแบบ ให้การ ทุยผิดการแบบ ให้มันรันให้เกมให้รันก่อนนะ เนี่ยอ่ะสมมุตินะฮะนี่ แต่พอ สมมุติผมตายอะเดี๋ยวเราลองให้ไททันใส่ดูเลย ไททันฆ่าก่อนนะอ่ะไททันฆ่าเลยเฮ้ยต่อยโอ้ยดูโอ้ยเนื้อแหวกแหลกแนวเนี่ยนะสมมติโอ้ยคุณโอ้ยกดไม่ได้เอ้ยเริ่มใหม่ไม่ได้โอ้คุณไม่ต้องเครียดนะกด R จะเป็นการเริ่มใหม่นะถ้าสมมติคุณเอ้ยโอ้เรากากไปเริ่มใหม่ดีกว่ากด R ได้นะ ไป let's go yeah bitch yeah โอเคนะเดี๋ยวก็จะหมดการอัดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะปิดแหละ วันนี้ก็วันเสาร์ พรุ่งนี้ไททันตอนที่12ก็ออกวงเล็บมั้งเฮ้ยไม่ใช่ดิ พรุ่งนี้วันนี้ น่าจะเป็นตอนที่13แล้วมั้งฮะ รู้สึกตอนที่13ค่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเลิกแหละ เพราะผมกากไม่อยากจะเล่นโชว์ เฮ้ยเอาผิดทางผิดทาง เนี่ยถ้าตัวเล็กอะมันจะมีบั๊กอยู่เนี่ยเดี๋ยวต้องฟันตรงแถวๆหน้า โอ้ยระวังระวัง เฮ้ยโอ้โหเด่นเด่น เดี๋ยว หาตัวเล็กไป ตัวใหญ่ไปนี่ไงตัวเล็ก เนี่ยฮะ สมมติเนี่ยผมเจอเอ้า นะฮะเป็นไร ท่านเอ้ยเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยม เนี่ยฮะอย่าฟันไปเรื่อยข้างหน้าบางทีมันฟันไม่ทะลุไปถึงข้างหน้าเลยฮอนดูเคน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  เฮ้ยฮอนดูเคนฮอนดูเคนฮอนดูเคนไม่บอกว่า นี่เห็นไหมเห็นไหมฟันข้างหน้าแท้ๆเลยนะฮะเมื่อกี้ เนี่ยเราติดบั๊กจุบ ทำที่ท่านแบบ เย้เราสามารถวิ่งได้เย้ โอ้โหบั๊กเย้ โอเคฮะก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ Attack on Titan นะ โอเคเจอกันเกมหน้า เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นเกมอะไร โอเคครับเจอกันพันหน้าซีเกมเจเดเชียร์ปืนครับ